โอ้เก่งแล้วค่ะ
ดิฉันเป็น
อันนั้นใส่เป็นโชว์หน่อยสิคะ ใส่เป็นโชว์หน่อยค่ะ ถ้าไม่ดีลูกไม่เอารองเท้าขึ้นมา
ได้ดี
นั่งดีๆ
ใส่เป็น
อีกข้างหนึ่งค่ะเก่งมาก
ให้อีใส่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 อี เอ้ย
อ่ะ เอาใส่ดีค่ะผ่านไป2 ชั่วโมง